มื้อนี้น้องจัดก็สิพามาเบิ่งยายตาหัดขับรถจ้า ไปเบิ่งกันเลยจ้า
ป้าน่ะแตะแห้งแตะค่อยๆจะไปได้บ่ล่ะ
ไปเด้อ
มันคือปลากูไปก่อน
โอ้ยเนาะอย่านะคะ
อีหนึ่ง
มันคือเป็นยาหลายๆนี่แต่เขาจะเอาไถหลุมไว้เห็นไหม
โอ้ย
จบแค่แล้ว
โอ้ไม่ได้ไถไว้ไถ
ขวาขวาอีกขวามันที่ตำเล็กไปขวาจักหน้อยไหมโอ้ย
หัวยายหนูหัว
เหลือกี่สั
เหล็กกี่นี่ ขี้โค้งออกไกลๆจะเจิดขี้พ่อม
นั่นที่ทาง
เอายายหนูยายหนูยายหนูไปซ้าย
ทางนี้นะ ไปทาง
ไปเลยหลุมบ่นี่
โอ้ยโอ้ยอ่า
ไปเลย โค้งอันนี้ละดีแล้ว
มันหลุมแล้วมันปิดทางไปอยู่นั่น
ไปเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ พี่น้องค่ะ
สวัสดีค่ะมื้อนี้หัดรถให้แม่จ้า
วันนี้มาหัดรถค่ะมาหัดรถ
ไปจ้า ไปแล้วจ้า น้องจัดย่านจ้าน้องจัดเลยลงมา นู่นจ้าไปพูดแล้ว มันเป็นสนาม เป็นเขาเอิ้นว่าหยัง มันเป็นสนามเตะบอลจ้า ห่วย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  คือตรงไปแนวนั้นล่ะ เป็นสนามเตะบอลเก่าจ้ะบ่มีคนมาเตะแล้วหญ้าหลายหลายจ้ะ พู้น ฮอดพู้นแล้ว ก็สิวนกลับมาจ้ะ น้องจัดก็มายืนท่า เดี๋ยวน้องจัดสิถ่ายตอนอยู่ในรถให้เบิ่งนำจ้า มาแล้วจ้า พวน น้องจัดหลีกก่อนน้องย้าน น้องจัดย้าน มาแล้วจ้า โว้ยโว้ย ไปเลยจ้า อู้ ขับมาสี่รอบแล้วจ้ะนี่รอบที่สี่เพราะว่าน้องจัด น้องจัดก็ไปนำสองรอบ น้องจัดก็ลงมาจ้ะ นู่น ถึงนู่นแล้วค่ะ นี่ก็สิเป็นสนามบอลเก่าจ้ะ บ่มีคนมาแล้วจ้ะ กะหญ้าขึ้นบักหลายเลย น้องจัดก็ยืนอยู่หญ้านี่จ้ะ ป๊าด ไปฮอดพู้นแล้วจ้ะ น้องจัดเผลอคราวเดียว แล้วก็สิวนกลับมาทางนี้จ้ะ กลับมาแล้วก็อ้อมไป แล้วก็วนไปใหม่ ถ้าน้องจัดว่าเสียงค่อยก็ขออภัยด้วยจ้า มาแล้วจ้า ไปค่ะ ไปแล้วจ้า นี่จ้า มาแล้วอันนี้รอบที่ห้านะคะ ถ้าวนไปอีกก็จะรอบที่หกแล้วค่ะ อันนี้รอบที่ห้าค่ะ เว้ย มันจักรยานเด็กจัง ไปค่ะ <laughs> โอ๊ย หญ้ากระตำ นู่นไปหุ่นแล้วจ้ะ กะกว้างอยู่จ้ะ มันจัดลงมายืนถ่ายคลิปจ้ะ หญ้าก็หลายหลาย เอา ฮอดพุ้นแล้ว เริ่มขับเป็นแล้วจ้ะ ขับได้แล้ว เดี๋ยวจัดสิถ่ายใกล้ๆให้เบิ่งจ้ะ น้องจัดก็บ่กล้าใกล้คักน้องจ้าน น้องจัดย้าน <laughs> ว้าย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  พูดนะ ปาดคือขี่ไวแท้บัดนี้ ขี่ไวมากค่ะ เมื่อกี้ยังตอดเอาอยู่เลย เมื่อกี้ยังตอดเอาอยู่ ตอนนี้ขี่ไวมาก มือน้องจัดกะสั่นจ้ะ ฮอดพุ้นแล้วจ้ะ พูน อันนี้ก็เป็นสนามเตะบอลเก่าจ้ะ ก็บ่มีคนมาเตะแล้วเพราะว่าหญ้ามันขึ้นรกแรงจ้ะ หญ้ามันขึ้นหลายแรง มาแล้วจ้ะ
ไปนำบ่คะ
ไม่ค่ะ <laughs> ย่านค่ะ ย่าน ไปแล้วค่ะ ตรงนั้นก็เป็นถนนใหญ่จ้ะ ขี่ลงมาตรงนี้ก็สิเป็นสนามบอลเก่าจ้ะ โอ๊ย มดแดงก็มี พู้นจ้าฮอดพู้นแล้ว เออ รอบที่เท่าใดน้องจัดกะลืมนับแล้วจ้า โอ้มดแดง มาแล้วจ้า โอ้เออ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 โอ้ยโอ้ย
ไปไหมคะ
ไม่ค่ะ <laughs> เดี๋ยวน้องจัดวินรถจะอ้อมวงกลมบักหลายเที่ยน้องจัดสิวินรถน้องจัดบ่ไป โอ้ยมดแดงแหมพู้นจ้ะ นี่ก็เลี้ยวโค้งมานี่จ้ะโค้งมาตรงนี้แล้วก็ถ้าย้อนแสงก็ขอโทษด้วยจ้ามันเตียดน้องจัดถอยอีกก็น้องจัดย้าน มาอีกแล้วจ้า นี่ มาแล้วจ้า ไปค่ะ
ตอนนี้แม่กำลังขับออกถนนใหญ่อยู่จ้า คนขับตั้งใจว่าแต่ว่าคนนั่งนำนี่เหยียบเบรกสุดตีน <laughs>
โอ้ยย้ายย้ายไม่คือออกขวา
ตีเขาซ้ายนี่เลี้ยวตีซ้ายเขาเลย ตีไฟเลี้ยวผ่อน
ไว้ไว้ไว้
โอ้ยทางพุ่นตีไฟเลี้ยวผ่อนผ่อนผ่อนกันยังว่าผ่อน
ยายหนู
สิจอดให้สิเปลี่ยนขับอยู่นี่เข้าไปในหมู่บ้านมันขับยาก โอ้ยร้านก็ยายหนูยายหนู
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเสาเสาไฟเด้อ
เขาจอดเป็นอยู่
เอาใส่ตัวพีป่ะเนี่ยเอาใส่ตัวพีใส่ตัวพีพีอยู่ใส่ ดึงเกียร์มือขึ้น เบรกมือขึ้น
เอี๊ยะบ่ไปซื้ออาหารแมวต่อจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้น้องจันมีน้ำเนยเลยจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย